มาแรงสุดๆ เข้มข้น แรงไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ กับสมุนไพรบำรุงร่างกายท่านชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P Double Max Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรที่เข้มข้นกว่าวันนี้เราจึงอยากให้ท่านชายทั่วประเทศได้ลอง ด้วยสโลแกนที่ว่า D B.M.P Double Max Plus อยากให้ชายไทยรักครอบครัว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P Double Max Plus
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สุขภาพดีมีพลังกับดีบี
กับ ดีบีเอ็ม
เอ็มพี
พี Double Max Plus
Double Max Plus ค่ะ
เราสนับสนุนให้คนไทยและชายไทย
รักครอบครัวค่ะ
รักครอบครัว พบกับพวกเราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โออุ้ยลืมสวัสดีกันเอง
ไม่เป็นไรคือสวัสดีตอนไหนก็ได้เพราะว่ายังไงแล้วก็ยืนหนึ่งคือทุกครั้งเนี่ยเธอเธอมีความเซ็กซี่ตลอดอยู่แล้ว
หนึ่ง ไม่ได้ค่ะ
เพราะเธอเป็น brand ambassador
ใช่นะคะ เรื่องของความเซ็กซี่ความแซ่บเนี่ยก็ต้องติดตัวเชอรี่แต่ว่าเรื่องของสุขภาพดีมีพลังก็คือ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
D B.M.P Double Max Plus นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อทานแล้วปัญหาครอบครัวจะหมดไป เรื่องนอกใจจะไม่มีค่ะเพราะว่าอะไรคะ
อืมแน่ เพราะเราสนับสนุนให้ชายไทยรักครอบครัวนะคะ
อ่าถ้าท่านชายนะคะที่อยากจะมีสุขภาพดีตอบโจทย์เรื่องความรักนะคะ ให้ความสุขทั้งตัวคุณและคนที่คุณรักแล้วก็โทรมาปรึกษาเราก่อนได้เลยตอนนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยเห็นหน้าเราสองคนก็จะรู้เลยว่า
ได้เลยค่ะ
D B.M.P มาแล้ว แล้วก็โปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง นะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องสำคัญของคู่รัก
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า D B.M.P เนี่ยตอบโจทย์คู่รักแบบไหนในตลอดระยะเวลา
อืม
สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ
โหสิบปีนี้แบบเรายืนหนึ่งเลยเนาะเรื่อง
มีทั้งแบบรายการสดนะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่ารายการที่เชอรี่กับพี่โอมาพูดคุยกันมากมายหลายช่องทางเลยทีเดียวที่เราจะนำเสนอในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้นะคะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่
แข็งแรงขึ้นสำหรับคุณผู้ชาย
อืม
และก็มีความแข็งแรงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยค่ะ
ถามรี่ดีกว่าค่ะเพราะว่าปัญหาที่พบบ่อยแล้วก็แบบมี
จ้ะ
call มาในรายการสดอ่ะ ส่วนใหญ่ปัญหาอะไรบ้างคะ
ค่ะ แน่นอนอันดับแรกเลยคือสุขภาพไม่แข็งแรง
อืม อืม อันนี้สำคัญเนาะ
ถูกหรือไม่มีความต้องการ
ค่ะ
อยู่ๆก็หมดความต้องการไปเลย
อืม
หรือร่างกายอ่อนเพลีย เบื่อหน่าย
อ๋อ
มันจะดูเอายังง่ายๆพี่โอ
ค่ะ ค่ะ
จะจะสังเกตเวลาที่คนโทรเข้ามาน่ะ
อืม
คือพอจัดรายการกับคุณอาใช่ไหมคนโทรเข้ามาเราจะแบบเหมือนลองคิดในใจก่อนเลยว่าเขาเนี่ยดูแลตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่ามันออก
เราฟังได้จากเสียงเลยใช่ไหม
ถูกต้องนะคะบางคนเนี่ยอายุน้อยๆอยู่เนี่ยเสียงออกมาสวัสดีครับคุณเชอรี่
อ่า ค่ะ เขาเพิ่งตื่นหรือเปล่า
ไม่แต่จัดรายการตอนทุ่มหนึ่งพี่โอ
อ๋อเหรอ อ๋อ
สวัสดีคุณเชอรี่เอ้ายังไงพอสอบถามไปมาก็คือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่แข็งแรง
เออ อ๋อ
หรือว่าขาดในเรื่องความความต้องการไปในตรงนี้นะคะ
อืมอืม
ร่างกายก็เลยอ่อนเพลีย
อืม
บางคนพี่โอโทรเข้ามา สวัสดีครับคุณเชอรี่คุณอา
โอ้โหเสียงเสียงสดใสเลยนะ
ถามไปถามมาอายุเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้าครับฮะ
ค่ะ คุณพระเจ็ดสิบห้าแต่เสียงสดใสกว่า ยี่สิบกว่าๆเหรอ
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
อ๋อ
อันนี้เรื่องตรงนี้มันขึ้นอยู่กับระบบภายใน ความแข็งแรงจากข้างในนะคะ
อืม
เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้า มีสุขภาพภายในที่ดี มีความแข็งแรง
ค่ะ อืม
มีความรู้สึกที่ดี
ค่ะ
ทุกอย่างก็คือจบ
ใช่เราถึงนะ
มันก็จะออกมาว่าแฮปปี้มีความสุข
นอกเหนือจากการที่เราดูแลกันมาแบบ สิบ ปีที่ยาวนานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งเลยนะคะที่เราได้รับความไว้วางใจนั่นคือมีมาตรฐานต่างๆ
อ่า
ทำให้คุณลูกค้าหรือแม้แต่คุณลูกค้ารายเก่าและรายใหม่นะคะประทับใจนั่นเองนะคะหนึ่งนั่นคือเลขทะเบียนอย
ค่ะ อืม
สองเครื่องหมายฮาลาลนะคะชาวมุสลิมอิสลามทานได้และสามค่ะ
ค่ะ
จี เอ็ม พี และสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือ เอช เอ ซี ซี พี
นอกจากนี้ค่ะ ส่วนผสมของเราก็ประกอบไปด้วยสมุนไพรนานาชนิดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสมุนไพรที่เขาเรียกว่ามีสรรพคุณในการที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายนะคะ
อืม
อาทิเช่นค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง หญ้าหนอนหรือตังถังเช่านะคะ เป็นหญ้าหนอนของแท้จากแหล่งกำเนิดเลย
ค่ะ
หญ้าหนอนตังถั่งเช่าเป็นหญ้าหนอนที่มาจากเทือกเขาทิเบตจากแหล่งกำเนิดของหนอนถั่งเช่าที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีหญ้าหนอนตังถั่งเช่าช่วยบำรุงร่างกายบำรุงกำลังเพิ่มภูมิต้านทานโรคทำให้ร่างกายสดชื่นช่วยแก้อาการอ่อนเพลียช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายช่วยชะลอความแก่ชราและความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายช่วยในด้านอารมณ์ลดอาการหงุดหงิดลดความซึมเศร้า
แล้วก็ยังมีในส่วนของโสมนะคะ
ค่ะ
โสมเนี่ยคือคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว ในเรื่องของการแต่เอ่อเป็นเหมือนยาบำรุงกำลังเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ในส่วนของโสมเลย
คือคนจีนเนี่ยเขาจะแบบว่าเหมือนชูเรื่องนี้มากๆนะคะ
ถูกนะคะ
โสมเป็นสมุนไพรที่กล่าวขานกันมานานจากอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งโสมนับว่าเป็นพระเอกในเรื่องของยาชูกำลังคนจีนในสมัยก่อนนำมาทานทุกวันจะทำให้แข็งแรงไม่แก่ง่ายรักษาโรคภัยที่มักเกิดกับคนสูงอายุโสมเป็นสมุนไพรเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงอวัยวะภายในร่างกายทำให้ร่างกายชุ่มชื่นช่วยแก้อาการอ่อนเพลียโสมยังมีสรรพคุณเป็นยาช่วยบำรุงหัวใจช่วยป้องกันโรคหัวใจขาดเลือดป้องกันสภาวะเส้นเลือดอุดตัน
ค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะเวลาเราพูดเนี่ยเราจะเน้นย้ำในเรื่องของการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุปลายเหตุวันนี้คุณอาจจะเจอปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เชอรี่บอกร่างกายไม่แข็งแรงอ่อนเพลียความเครียดต่างๆแต่ถ้าเรากลับมาที่สุขภาพของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้คุณต้องสร้างเองแล้ววันนี้เนี่ยนะคะเราอยากจะให้ชายไทยหันมาดูแลสุขภาพกัน
ถูกต้องนะคะ แล้วก็อย่างช่วงก่อนๆเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบดูแลสุขภาพความสวยความงาม
ค่ะ ใช่เราไม่ยอม
ออกกำลังกายฟิตเนสทานอาหารต่างๆ
ถูกต้อง
แต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้มันไม่ใช่แค่ผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายเองก็จะต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เช่นเดียวกันค่ะ เลือกรับประทานอาหาร
ค่ะ
ต่างๆ ดื่มน้ำนอนพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกาย และที่สำคัญเนี่ยควรจะหานะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างนะ
อืม
ให้มีความแข็งแรงจากภายในขึ้นมาอีก เพื่อ
ค่ะ
เพื่อที่อะไรครอบครัวจะได้อบอุ่น
อื
ความรักจะได้
ม
happy และก็ที่สำคัญพี่โอคะถ้าผู้ชายมีความแข็งแกร่งแข็งแกร่งจากภายในเนี่ยมันทำให้มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ ใช่แล้วก็จากที่เราแบบไปหาค้นคว้ามาเนี่ยนะคะบอกว่าชายมากกว่าอายุ
ค่ะ
สี่สิบ ปีขึ้นไปมักจะมีปัญหาอย่างที่เชอรี่ได้บอก
อืม ค่ะ
แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะจะตอบโจทย์หมายความว่าวันนี้เราจะบอกคุณผู้ชมได้อย่างไรเนี่ยเราต้องมีกูรู
ถูกต้อง
คือเราสองคนเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้หญิง
อ่า
ที่เรารู้ว่าผู้ชายต้องการอ่า
อาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องปัญหาผู้ชายอย่างเช่นว่าต่อมลูกหมากอะไรอย่างนี้
ค่ะ ความลึกซึ้งนะคะของโรคภัยต่างๆหรือแม้แต่ความรู้สึกของผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาอยากจะถ่ายทอดแบบไหนถ้าพูดถึงกูรูเชอรี่พี่ก็คงจะต้องขอกูรูที่จัดรายการกับหนูแล้วล่ะ
อ่าฮะ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่เพราะว่าผู้ชายคนนี้บอกเลยว่าพูดชื่อออกไปไม่มีใครไม่รู้จักเอาเป็นว่าถ้าผู้ชายไทยเนี่ยอายุ
ค่ะ
สามสิบ อัพไปแล้วเจนนั้น
ค่ะ
จะต้องเป็นแฟนคลับของผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอนนี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรงจากภายในของผู้ชายเอ
ค่ะ ค่ะนั่นคือ
อ อากังฟูค่ะอากังฟูของเราตรงนี้นะคะ
อ่า ค่ะ จะแข็งแรงขนาดไหนและวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับอะไรนะคะเดี๋ยวรอติดตามในช่วงหน้าเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้มาชมโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของ
ก่อนไป
D B.M.P ของเราก่อนบอกเลยคุณขาที่ผ่านมา สิบ ปีเนี่ยเราจัดหนักจัดเต็มมาตั้งแต่ขวบปีแรก
ค่ะ ใช่
เต็มมาตลอดไม่ว่าจะฉลองครบ
อืม
สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี หก ปีเราก็จัดเต็มมาตลอดแต่บอกเลยว่าโปรโมชั่นนะคะครบรอบขวบปีที่
ค่ะ
สิบ ของ D B.M.P ของเรา
อย่าบอกว่าจัดเต็มหนักกว่าเดิม
พี่โอหนึ่งราคาเนี่ยนะถูกลง
ค่ะ ค่ะ
และของแถมเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว
โปรโมชั่นพิเศษ D B.M.P หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ D B.M.P สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว D B.M.P หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ D B.M.P สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด D B.M.P สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ D B.M.P แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
D B.M.P Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B.M.P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ บาท
ก็โดยส่วนตัวนะคะก็เป็นแม่บ้านเรื่องอย่างว่ามันก็สำคัญกับชีวิตคู่เนาะคนเราอ่ะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีบ้างกิจกรรมเรื่องความรักและแบบด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมคะแล้วก็แบบเรื่องอย่างว่ามันก็อาจจะแบบมีบ้างไม่มีบ้างบางทีเราก็ยังมีความต้องการอยู่ซึ่งตัวเราเองอ่ะก็ยังอายุไม่เยอะเนาะแค่สามสิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็อยากให้เขามีความตื่นเต้นแล้วเราอีกเองเราก็ต้องการความสุขตรงนี้ซึ่งมันสำคัญกับชีวิตคู่ทุกคู่นะคะเพราะว่าเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์เรื่องแบบนี้มันสำคัญกับชีวิตคู่ทุกคู่มันก็จะทำให้เราอะรักกันมากขึ้นผูกพันกันมากขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกดีๆกันมากขึ้นไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันนานๆแล้วทุกอย่างต้องเหมือนเดิมตัวเราอะค่ะก็เลยตัดสินใจเลือก D B.M.P ตัวนี้ซึ่งมันทำให้ชีวิตคู่เรากลับมามีรสชาติมีตื่นเต้นแล้วก็ทำให้เรารักกันมากขึ้นโอเคมากขึ้นกับเรื่องความรักของเราแล้วก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะอยากให้ทุกคนลอง
และแล้วตอนนี้เขาคนนี้ที่เรียกว่าเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่เป็นเหมือนตำรากูรูผู้รู้ในเรื่องของความแข็งแรงของผู้ชายที่เชอได้บอกเอาไว้ว่าผู้ชายนะถ้า สามสิบ ขึ้นไปแล้วเจนนี้ยังไงก็ต้องรู้จักผู้ชายคนนี้เขามาอยู่กับเราแล้วค่ะขอต้อนรับอากังฟูด้วยค่ะอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอา
สวัสดีครับ
ดูค่ะ
วันนี้ดีใจมากเพราะว่าพอมาทำรายการทีจะได้เจออากังฟูครั้งหนึ่งไงอืม
วันนี้ก็เลยขอเชิญคุณอานะมาพูดคุยกับเราหน่อย
ไม่เอา
ค่ะ
ยิ่ง
อันนี้
มาให้ความรู้ด้วย
เรื่อง ใช่
อันนี้
เรื่องความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อันนี้
ถามคุณอาเลย
อันนี้ถ้าพูดจริงๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
อา ทานเป็นประจำอยู่แล้วอาถึงกล้าไง
อืม อ๋
อ่า
ที่จะมายืนยันในสิ่งเหล่านี้เพราะว่าอย่างอายุอาเนี่ยตอนนี้เจ็ดสิบหกแล้วเนี่ย
อ ค่ะ โอ้
อืม
เจ็ดสิบหกแล้วเหรอคะโอ้ยังแข็งแรงมาก
เจ็ดสิบหกแล้วนะทีนี้ ทีนี้ไอ้ความความรู้สึกของคนเราเนี่ย
ๆค่ะ
บางทีเนี่ยว่าไอ้อายุห้าสิบ หกสิบเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าโอ้แย่แล้ว
อืม
ไม่ไม่ไหวแล้วอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้ารู้จักในการเสริมเติมแต่ง
ค่ะ
ใช่ไหมรู้จักบำรุงรู้จักอะไรแล้วก็ต้องใส่ใจพิถีพิถันในการที่จะหาอะไรมาเสริม
อ่า
นั่นแหละคือหัวใจสำคัญ
อืม อ
มันมีงานศึกษาวิจัยในสหรัฐเลยนะคะคุณอา
ืม
อ่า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 
คุณผู้ชมว่า คนผู้คนที่มีกำลังมีความสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
มันจะลดลงลดน้อยถอยลงด้วยหลายปัจจัยด้วยกัน
ค่ะ
อืม
อย่างที่หนึ่งเลยเครียด
อืม
จริงไหมคะ
ใช่ไหมอา
อืม
อืม
เครียดเนี่ยมันทำให้รู้ความรู้สึกลดลงหรือเจ็บป่วยก็มีหรือ
อืม
อืม
หมดความต้องการไปเลยหรือเบื่อหน่าย
อืม อืม
ตรงนี้
ค่ะ
อืม
นะคะหรือเกิดจากความไม่แข็งแรงภายใน
อืม
ของร่างกายเรา
อืม จริงๆแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเราวัดกันเอาเอาในความเป็นจริงเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยถ้าสมมติอะผู้ชายที่หล่อหน่อย
อ่
อืม
นะ
า
หล่อหน่อยมักจะเลือก
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
อ่ามักจะเลือก
อ่าเขาก็คิดว่าเลือกได้เนาะอืม
ใช่ ไอ้มักจะเลือกได้ทีนี้พอไปเจอไอ้ที่ไม่ถูกเทถูกใจอะไร
ค่ะ
อารมณ์มันก็ไม่เกิด
อ
อืม
นี่นี่ใช่ไหมืแต่มันก็เหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกัน
ม ค่ะ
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 ผู้หญิงสวยหรือว่าผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันพอจะเลิศมั่งแล้วเนี่ย
สวยแบบไหนสวยแบบไหน
อย่าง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 
อ่า อย่างซ้ายมือของอาเชอรี่อ่า
อย่างเชอรี่เนี่ยอย่างเชอรี่เนี่ย
อ่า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 
อ่าอ่าค่ะ
นะ พอถ้าเจออ้าวเราต้องยอมรับดิพอเวลาพอเวลาที่เราเจอเนี่ยผู้ชายเนี่ยที่มองแล้วเนี่ยมันไม่ได้ถูกเทศถูกสายตาถูกอะไรอารมณ์เราก็ไม่เกิดคืออย่างนี้
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
พอเวลาถ้าห้าสิบขึ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจไว้อย่างหนึ่งว่า สมรรถภาพแล้วก็ระบบอวัยวะภายในร่างกายของคนเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าห้าสิบขึ้นไปปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะมันจะมีความคิดว่าเหมือนกับสามสิบหรือสี่สิบเนี่ยไม่ได้
อืม
อ๋อเป็นไปโดยอัตโนมัติของร่างกายเหรอคะ
เพราะส่วนมากแล้วเนี่ย ใช่ใช่ใจถึงใจสู้ใจยังนั่นอยู่นี่อยู่แต่จริงๆแล้วระบบภายในอวัยวะภายในเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันมันไปไม่ถึง
ค่ะ
ซึ่งการมีกิจกรรมคู่รักสำคัญอย่างไรกับการมีชีวิตคู่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ข้อที่เชอคิดว่านะมันเป็นการเหมือนการบอกรักนะอาอย่างบอกรักเราบอกกันต่อปาก
อืม
พี่โอรักนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคู่เป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนกันน่ะ
อืม อืม ค่ะ
ภาษากายมันก็สำคัญและการมีกิจกรรมคู่รักกันเนี่ยมันคือการทำให้ความสัมพันธ์มันแน่แฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก
ค่ะ อืม
มีเซอร์ไพรส์มาบอกอา
อืมอืม
ค่ะ
อาอาจจะยังไม่ได้ทราบเรื่องนี้นะ
อ่าอ่า
จะบอกอาตรงนี้เลยพร้อมคุณผู้ชมพร้อมพี่โอด้วย
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ D B.M.P ดับเบิ้ล Plus ของเรามีโปรโมชั่นใหม่
อืม
อืม
ซึ่งข้อที่หนึ่งนะ คุณ
อืม
ค่ะ
อาค่ะพี่โอค่ะ ราคาลดลงแต่ของแถมเพิ่มมากขึ้นอีก
อ่า
อ
อา
อืมอืมื
จากปกตินะคะ
ม
เราอยู่กับ D B.M.P กันมานานแล้วทั้งคู่เลยนะคะ
ค่ะ
คือเราก็จะเห็นว่าแต่ละปีแต่ละครั้งคือที่มีอยู่เนี่ยมันก็แถมกันเยอะราคาก็แบบว่าประหยัดเหลือเกินอยู่แล้ว
ใช่
แต่ณตอนนี้ครบรอบ สิบปีของเรา
เออเออเออ
ค่ะ
แถมเพิ่มไปอีก
โปรโมชั่นพิเศษ D B.M.P หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรี ชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ D B.M.P สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว D B.M.P หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ D B.M.P สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด D B.M.P สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ D B.M.P แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
D B.M.P Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B.M.P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบในการออกกำลังกายมากๆเลยครับผมผู้ชายยุคใหม่ในสมัยนี้แน่นอนครับต้องออกกำลังกายทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์และนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับส่วนตัวผมแล้วผมเลือก D B.M.P Double Max Plus นะครับถามว่ามันดียังไงมันทำให้ผมมีเรี่ยวมีแรงหลังจากการออกกำลังกายได้มากยิ่งขึ้นนะครับพอผมกลับบ้านไปปกติสมมุติถ้าไม่ได้ทานอาหารเสริมตัวนี้ครับผมจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ารู้สึกอ่อนเพลียแต่ผมพอทานตัวนี้แล้วผมรู้สึกเฮ้ย มันทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น มีเรี่ยวแรงมากขึ้น ร่างกายรู้สึกแบบ fresh มากขึ้น ทำให้เราสามารถประกอบกิจกรรมต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้น ทำให้ผมเหมือนกับแบบมีเวลามากขึ้นนะครับผม แน่นอนครับ เป็นอะไรที่ work ลองมารับประทานกันนะครับ D B M P Double Max Plus
คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะชนิดน้ำเนี่ยนะคะก็คือเอ่อเป็นสารสกัดจากโสมเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสามารถที่พิเศษคือสามารถทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อ๋อ
นะคะจะช่วยในเรื่องของความผู้ชายก็จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงนะคะซึ่งจะใช้เวลาน้อยกว่าแบบแคปซูลนะคะแต่ของผู้หญิงเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดเลือดลมจะสูบฉีดใช่ทานไปแล้วจะรู้สึกแบบเอ๊ะมันตึงๆแก้มจะฝาดๆเพราะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยอ่ะผู้ชายอย่างหนึ่งผู้หญิงก็เช่นเดียวกันมันต้องไปด้วยกันทั้งคู่หลายครั้งหลายทีที่คุณผู้หญิงเนี่ยนะคะความรู้สึกเนี่ยมันช้าความรู้สึกมันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่แล้วก็บางทีมันเกิดจากความเครียดเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม สูบฉีดดีขึ้นอืมค่ะ ค่ะ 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 อืม
ความเครียดและอะไรต่างๆนานาหรือความนอยแบบนี้นะคะผู้หญิงบางคนก็เดินทางช้านะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะอืมอืม
D B.M.P ชนิดน้ำเนี่ยก็จะไปช่วยนะคะให้อารมณ์และความรู้สึกของคุณผู้หญิงเนี่ยมาเต็มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อา
คือมันทำให้มัน warm up ให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
การครองคู่ก็จะสมบูรณ์
อา จะ
อืม
แล้ว
สมบูรณ์ขนาดไหนเนี่ยนะคะต้องบอ
อืม
ค่ะ
กว่าวันนี้เนี่ยเรามีจากทางบ้านด้วยเพื่อมายืนยันว่า เอ้ย เวลาทานไปแล้วเป็นยังไง
สั่งดับเบิลแม็กไปทานแล้วเนี่ยนะเป็นยังไงครับ
ดีครับผมสุขภาพดีครับผมถ้าสุขภาพดีอย่างอื่นดีตามมาหมดนะครับ
อ๋อ
รู้สึกดีมากเลยครับหลับสบายนะฮะถ้าถ้า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ถ้า ครับผมหลับสบาย
ผมทานแล้วมีความรู้สึกว่ามันช่วยเกี่ยวกับเลือดลมดีขึ้นด้วยนะครับเนี่ยผมว่าอ่าทานทุกวันที่อาแนะนำผมอ่ะ
ใช่ใช่ อ่าอ่า
แล้วผมก็ทานมีความรู้สึกว่าเลือดลมดีแบบว่ากระฉับกระเฉงขึ้นนะครับอ่าหมายหมายถึงต่อวันนะครับอื่นด้วยหรือเปล่า
ก็แน่มันแน่นอนอยู่แล้วมันคือบอกว่า ถ้าอะไรอะไรมันดีขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันจะดีดีตามไปหมด
ครับ
และนั่นเป็นส่วนหนึ่งแค่ส่วนเดียวนะคะจาก
อืม
ค่ะ
เสียงจากทางบ้านที่เชิญกับคุณอาจัดรายการสดกันบอก
ใช่
อืม
เลยว่าปัญหาของคุณผู้ชายเรื่องของความแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีมาทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์ใช่ไหม
มาปรึกษาปัญหากันซึ่งทางเราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแต่ที่แน่ๆนะคะที่แน่ๆเลยนะคะพี่โอคุณอาขาอย่างที่เรารู้กันดีอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าคุณผู้ชายมีปัญหาเรื่องความแข็งแรงจากภายในมีปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่แน่นแฟ้นมันแบบว่าเริ่มสั่นคลอนเนื่องจากปัญหาสุขภาพแล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็นี่ D B.M.P Double Max Plus ของเราช่วยคุณได้ไม่ต้องอายนะคะความจริงถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นคุณภรรยาหรือเป็นคุณแฟนและเป็นผู้หญิงดูรายการอยู่
ค่ะ
เฮ้ยผู้หญิงบางทีรู้ปัญหาเร็วกว่าผู้ชายนะอาใช่ไหมเพราะว่าผู้หญิงอ่ะเป็นฝ่ายรับบางทีผู้ชายยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองมีปัญหาผู้หญิงคนที่เป็นแฟนคนที่เป็นภรรยารู้แล้วก็ไม่ต้องอายนะคะ
อืม อืม ก็สามารถซื้อให้กับคุณผู้ชายได้
ใช่
พออายุเนี่ยเริ่มใกล้เข้าห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ระบบอวัยวะภายในของร่างกายของผู้ชายเราเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมเริ่มถอยลงทีนี้ไอ้เริ่มเสื่อมเริ่มถอยลงเนี่ยผู้ชายส่วนมากเนี่ยยังมีความมั่นใจในตัวเองสูงว่าเฮ้ยยังแข็งนะยังแกร่งนะยังมีพลังนะยังอะไรนะแต่แท้จริงแล้วระบบภายในเนี่ยมันจะเสื่อมถอยลงมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะ
อืม
ถ้าห้าสิบหกสิบขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มถอยลงมาเรื่อยอย่างอาเนี่ย
ค่ะ
นะพอตอนห้าสิบโอ้ยอายังแข็งแรง ยังโอ้โหโลดแล่น
อืม ค่ะ
ถ่ายแบบทำหนังสือนิตยสารอะไรต่างๆโอ้ยังยังโลดแล่นอยู่
ค่ะ
ทีนี้ต้นทุนของแต่ละผู้ชายแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อ
อืม
ืม
บางคนเนี่ยอาจจะแรงบางคนอาจจะค่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้คนที่แรงเนี่ยมันก็ไปได้แต่แรงเนี่ยมันร้อยหนึ่งมีมันมีไม่เกินห้าคนสิบคน
ค่ะ อืม
แล้วอีกแปดเก้าสิบคนเนี่ยมันก็จะถอยลงมา
ค่ะ
ทีนี้ในระหว่างเนี่ยอย่างอาเนี่ยพอเริ่มหกสิบขึ้นไปปุ๊บเนี่ยถึงจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยพลังหรือกำลังเนี่ยมันเริ่มถอยลง
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้อารมณ์ของคนเรานะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับต่อให้อายุหนึ่งร้อยปี
อืม
ก็ยังมีอารมณ์ยังมีความต้องการอยู่เพียงแต่ว่าได้หรือไม่ได้ในระบบของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ส่วนมากแล้วเนี่ยพอมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้จักเสริมไม่รู้จักเติมไม่รู้จักแต่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงนี้หัวใจสำคัญนะ
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งสรุปได้ว่านะคะเอ่ออากังฟูยืนยันว่า
ต้องต้อง ค่ะ ใช่
ใช่
ดูแลตัวเองด้วย D B.M.P ดับเบิลแม็กพลัสของเราค่ะ
แน่นอนแน่นอน
ต้องบอกนะคะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ถ้าอยากจะสุขภาพดีแบบนี้นะคะ รีบโทรไปปรึกษากันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณอาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกังฟูไทยเพย์บอยตัวผมเองเนี่ยได้ใช้แล้วก็ได้กินอยู่ทุกวันนี้ อายุเจ็ดสิบหกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับคนที่อายุเนี่ยหกสิบขึ้นไปเนี่ยเรื่อง กำลังภายในหรือสมรรถภาพเนี่ยมันย่อมอ่อนแออยู่แล้ว ต้องรู้จักหาตัวช่วยนะครับ อย่าไปดื้อดึงอย่าไปแข็งขืนกับตัวเองว่ายังไหวนะยังอะไรเนี่ยมันมันไม่ได้แล้วนะครับมันไม่ได้แล้วหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเสริมตัวอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมันจะมีความเข้าใจหรือมีความที่จะแรงได้ในการที่จะสามารถสร้างไอ้พลังให้กับตัวเองได้ ผมยืนยันนะครับคืนละหนึ่งแคปซูลมันเป็นความเสริมความเติมในเรื่องของพลังภายในโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะมันเป็นสมุนไพรทั้งหมด สิ่งเหล่านี้แหละครับผมถึงกล้ายืนยันผมอายุเจ็ดสิบหกแล้วครับแต่ผมยังสามารถเนี่ยถ้าพูดตรงๆเลยวันละหนึ่งวันละหนึ่งยังได้อยู่เลย ได้เพราะดับเบิลแม็กนี่จริงๆครับ
สิ้นสุดการรอคอยแล้ววันนี้ค่ะ ตลอดระยะเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมาก่อนอื่นฉันต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่สนับสนุน D B.M.P Double Max Plus ของเราเป็นอย่างดี วันนี้ค่ะ เชอจะมาจับฉลากแจกนะคะ ซึ่งฉลากของเราก็คือเลขบาร์โค้ดข้างใต้กระปุกของที่ทุกๆท่านมี รางวัลแรกที่จะจับนะคะ ขออนุญาตจับมอเตอร์ไซคันนี้เลยนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไป และผู้โชคดีของเรา เลขรหัสได้แก่ D B.M.P ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่หกหก ค่ะ และรางวัลต่อไปค่ะ เป็นทีวีสีขนาด สี่สิบสาม นิ้วนะคะ สอง รางวัลด้วยกัน รางวัลนะคะ เลขรหัสใต้กระปุกนะคะ รางวัลแรกได้แก่รหัส D B.M.P ศูนย์ศูนย์สองห้าสี่แปด ค่ะ รางวัลทีวีสี สี่สิบสาม นิ้วนะคะ เครื่องที่สอง เป็นของ D B.M.P ศูนย์หนึ่งห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าและอย่าลืมนะคะ ทุกกระปุกมีค่าซื้อ D B.M.P ของเราเก็บกระปุกไว้ได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนค่ะ
ข่าวดีวันนี้ท่านที่ซื้อ D B.M.P ทุกกระปุกทุกขนาดมีค่าอย่าทิ้ง เราขอแทนคุณทุกท่านที่ติดตามอุดหนุน D B.M.P มาโดยตลอด เราจะขอมอบของสัมมนาคุณให้กับคุณสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนหนึ่งเส้นสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงจำนวนหนึ่งเส้นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนสองเส้นและของสัมมนาคุณอีกมากมายเราจะมาแจ้งให้ทราบในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต่อไปนี้ซื้อแล้วเก็บกระปุกไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ D B.M.P หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ D B.M.P สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว D B.M.P หนึ่งกระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ D B.M.P สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด D B.M.P สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ D B.M.P แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
D B.M.P Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B.M.P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท